รายการต่อไปนี้จัดอยู่ในประเภทรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
เราเองเราได้รับการสนับสนุนจากทุกหน่วยงานนะครับที่จะทำงานร่วมกันที่ขาดไม่ได้นะครับการทำความร่วมมือกับโรงพยาบาลนะครับในการที่จะรักษาผู้ป่วยนะครับในกรณีต่างๆที่เกิดขึ้น
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับวันนี้รายการเก่งยกกำลังสามแล้วก็รายการสถานีทุนมนุษย์นะครับพาทุกท่านมาสัมผัสกับจังหวัดสกลนครนะครับบริเวณนี้เนี่ยเป็นสถานที่ที่หนึ่งที่เราอยากจะนำพาทุกท่านมารู้จักนะครับแล้วถือเป็นต้นแบบที่สำคัญที่ของสังคมไทยนะครับบริเวณนี้คือแผนผังโรงพยาบาลการแพทย์แผนไทยสกลนครนะครับและผู้ที่จะให้ข้อมูลในวันนี้มากที่สุดเนี่ยนะครับไม่ใช่ใครครับท่านผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรโคสิทธิ์ศรีภูธรครับท่านอยู่กับผมแล้วนะครับแล้วก็อยากจะให้ท่านเองเนี่ย ชี้นำแล้วก็แนะนำสถานที่ในการก่อตั้งโรงพยาบาลนะครับแพทย์แผนไทยว่าเป็นมีที่มาที่ไปอย่างไรครับอาจารย์ครับเป็นไงบ้างครับ
ครับครับสวัสดีครับท่านผู้ชมครับ ก็ก่อนอื่นนะครับก็ผมก็ขอนำท่านผู้ชมนะครับเข้าสู่ดินแดนอารยธรรมที่หลากหลายของสกลนครนะครับ เราเองนะครับเราก็ได้โอกาสที่จะได้ก่อสร้างโรงพยาบาลการแพทย์แผนไทยของ จังหวัดสกลนครซึ่งเป็นแห่งแรกของประเทศไทยนะครับโดย ได้รับอานิสงส์นะครับได้รับ การเมตตาจากหลวงปู่แฟบสุภัทโทนะครับแล้วก็ท่านท่านท่านหลวงปู่แฟบเองท่านก็ได้มองเห็นความสำคัญทางด้านการแพทย์แผนไทยการบริการด้านสุขภาพ
ครับ
ภูมิปัญญาท้องถิ่นของไทยเราหมอพื้นบ้านนะครับโดยเฉพาะ ปราชญ์ชาวบ้านหรือหมอพื้นบ้านของเราเนี่ยนะครับเห็นความสำคัญท่านก็ได้ดำริแล้วก็ให้มีการก่อสร้างโรงพยาบาลการแพทย์แผนไทยนะครับโดยงบประมาณทั้งหมดก็จากหลวงปู่แฟบสุภัทโท
ครับ
นะครับแล้วก็ตอนนี้เราก็กำลังก่อสร้างอยู่ทั้งหมดนะครับ ตามแผนผังเราเนี่ยก็คือ สี่สิบสี่ ยูนิตด้วยกันนะครับแต่ว่าที่ที่เราจะนำเสนอวันนี้ก็คือจะเป็นหลังแรกเป็นอาคารผู้ป่วยนอกนะครับเป็นอาคารดำเนินการผู้ป่วยนอกซึ่ง
อืมครับ ครับ
งบประมาณกว่ายี่สิบ ยี่สิบ ล้านนะครับเพราะฉะนั้นหลังจากอาคารหลังนี้เสร็จแล้วประมาณปี
ครับ
พุทธศักราช สองพันห้าร้ ร้อยห้าสิบหก เนี่ย
ครับ
นะครับเราก็มีแผนที่จะเปิดโรงพยาบาลแห่งแรกของประเทศไทยแห่งนี้
ครับ
นะครับร่วมกับ ทางสาธารณสุขร่วมกับทางมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลอีสาน
ครับ
นะครับโดยที่เราได้มีประชุมกันนะครับในทีมงานผู้ที่เกี่ยวข้องไม่ว่าจะเป็นทางอบจด้วยทางจังหวัดด้วยนะครับ
ครับ ครับ
ทุกภาคส่วนตอนนี้มีมีความร่วมมือกันนะครับที่จะก่อตั้งโรงพยาบาลให้สำเร็จ
ครับครับ
นะครับให้สำเร็จแล้วก็ ทางคณะทรัพยากรธรรมชาติเองซึ่งเป็นเจ้าภาพที่ดูแลอยู่นะครับ
ครับ
โรงพยาบาลการแพทย์แผนไทยผมนำเรียนนิดนึงว่า ตอนนี้เราเปิดสาขาวิชาการแพทย์แผนไทย
ครับ
อยู่ภายใต้คณะทรัพยากรธรรมชาตินะครับเพราะฉะนั้นโรงพยาบาลแห่งนี้จะเป็นที่ฝึกนักศึกษา
ครับ อือฮึ
นะครับไม่ว่าจะเป็นของราชมงคลเราเองหรือของมหาวิทยาลัยอื่นทั่วประเทศ
ครับ ครับ
นะครับเพราะฉะนั้นความสำคัญก็จะมีมากแน่นอน
ครับ
นะครับเพราะฉะนั้น
อยากให้อาจารย์อธิบายนิดนึงครับว่ามีกระบวนการผมเห็นแล้วเนี่ยก็คือเป็นโรงพยาบาลการแพทย์แผนไทยนะครับเออตรงนี้เนี่ยวัตถุประสงค์หลักๆเลยเนี่ยคือเน้นเรื่องของแผนไทยโดยตรง
แผนไทยโดยตรงครับแผนไทย
นะครับแล้วก็ท่านผู้ชมครับเมื่อสักครู่นี้ผมได้มีโอกาสคุยกับท่านดรเนี่ยนะครับในส่วนหนึ่งก็คือโครงการดังกล่าวเนี่ยจะไปตรงกับเรื่องของแนวคิดว่าในเรื่องของเศรษฐกิจส่วนหนึ่งที่กำลังจะขยายตัวภายในอีกสี่ปีข้างหน้าก็คือเรื่องของ เอ อี ซี ว่าเรื่องของประชาคมเศรษฐกิจอาเซียนนะครับอาจารย์ครับอาจารย์มีแนวคิดเกี่ยวเรื่องของประชาคมอาเซียนยังไงบ้างเกี่ยวกับเรื่องกระบวนการแพทย์แผนไทยนะอาจารย์
คือกระบวนการแพทย์แผนไทยของเรานะครับถ้าไปเชื่อมโยงกับประชาคมเศรษฐกิจอาเซียนเนี่ยผมคิดว่าเป็นจุดแข็งของเรา
ครับ อืมครับ
เพราะว่าฟังชื่อก็แพทย์แผนไทยอยู่แล้วนะครับเพราะฉะนั้นเราจะเอาบริการบริการด้านสุขภาพนี้นะครับ
ครับ ครับ
เอาไปให้กับ ผู้สูงอายุในประชาคมเศรษฐกิจอาเซียนของเราทั้งหมดเพราะฉะนั้นการบริการด้านสุขภาพทางแพทย์แผนไทยเราต้องไม่เหมือนใคร
ครับ ครับ
นะครับเพราะฉะนั้นโรงพยาบาลแห่งนี้นะครับในอนาคตหรือคณะทรัพยากรธรรมชาติที่ที่ผมดูแลอยู่ตอนนี้นะครับเรามีโครงการที่จะทำแหล่งท่องเที่ยวเชิงวนเกษตรนิเวศวิทยาสปาบ้านดินแล้วก็กินนอนสุขภาพ
อืมครับ
ท่านเข้ามาเนี่ยครับท่านได้รับบริการด้านสุขภาพครบวงจรเลย
ครับ
แล้วเราก็ตอนนี้คือเราจะทำ มีโรงโรงงานผลิตยาสมุนไพร
อืมครับ
นะครับ งบซึ่งงบประมาณก่อสร้างอยู่ประมาณห้าสิบล้านตอนนี้ซึ่งจะ เป็นเศรษฐกิจของจังหวัดสกลนครภาคอีสานและประเทศไทยต่อไปในอนาคต
ครับ
เพราะฉะนั้น ตอนนี้นะครับ เกษตรกรเองก็มีการเตรียมพร้อมที่จะเปิดและที่จะทำการปลูกพืชสมุนไพรเพื่อจะป้อนเข้าโรงโรงโรงงานของเรา
อืม ครับ
นะเพราะยาสมุนไพรที่เราผลิตในอนาคตการบริการด้านสุขภาพแม้กระทั่งวิทยาศาสตร์ด้านสุขภาพทั้งหมดที่ที่คณะดำเนินการอยู่ตอนนี้นะครับก็จะเป็นการบริการที่จะออกไปสู่ประชาคมเศรษฐกิจอาเซียน
ครับ ครับ
ในอนาคตซึ่งมีที่เดียวในโลกเพราะว่าที่อื่นเขาก็ไม่เหมือนเรานะครับนะครับแล้วทีนี้ผมนำเรียนนิดนึงว่า
ครับ
แผนการก่อสร้างโรงพยาบาลการแพทย์แผนไทยนี้นะครับ
ครับ
ทั้งหมดเนี่ยครับก็จะมีทั้งหมดนะครับตามที่ท่านเห็นแผนผังเนี่ย
อื
สี่สิบสี่
ม
ยูนิตด้วยกัน
ครับผม
นะครับเราก็จะจะก่อสร้างไปเรื่อยๆนะครับโดยโดยตอนนี้ก็ก็มีพระลูกชายนะครับของหลวงปู่แฟบสุภโท
ครับ ครับ
นะครับท่านก็ท่านก็รับดูแลต่อช่วงจากหลวงปู่แฟบ
ครับ ครับ
นะครับซึ่งท่านได้มรณภาพไปไปแล้วนะครับก็ก็ ก็เราก็ได้รับเมตตาต่อนะครับแล้วก็พระเกจิอาจารย์ดังๆหลายหลายองค์เหมือนกัน
ครับ อือฮึ
นะครับที่ท่านจะเข้ามาช่วยแม้กระทั่งอบจตอนนี้เราก็ได้งบประมาณจากอบจเข้ามาสนับสนุน
ครับ
ในส่วนของ โรงซักรีดของโรงพยาบาล
อือฮึ
นะครับคือการทำงานผมนำเรียนท่านอาจารย์นิดนึงนะฮะว่าเราไม่ได้ทำงานคนเดียว
ครับ
นะครับเราทำงานร่วมมือกับโรงพยาบาลแผนปัจจุบัน
อืม
ซึ่งนายแพทย์ต่างๆจากสชที่มาที่มาให้ความกรุณากับเราเนี่ย
ครับ
ก็เป็นนายแพทย์ทางด้านทั้งแพทย์ปัจจุบันทั้งแพทย์แผนไทยนะครับแม้แต่อธิบดีกรมการแพทย์แผนไทยทั้งสามท่านเองก็เคยมาเยี่ยมชมที่เรา
ครับ มีการผสมผสานเชื่อมโยงกันอย่างดียิ่งครับ
เชื่อมโยงกันครับแล้วก็เราก็กำลังคุยกันว่าจุดไหนที่เรารักษาได้จุดไหนที่ไม่รักษาได้ก็จะไปแพทย์แผนปัจจุบัน
ครับ
ต้องต้องมีการทำความร่วมมือกัน
ครับ
นะครับแชร์ในเรื่องของทรัพยากร
อือฮึ
เครื่องเอ็กซเรย์เครื่องอะไรต่างๆนะครับในอนาคตเพราะฉะนั้นอย่างทีมงานของผมอยู่ก็จะมีท่าน
ครับ
อาจารย์ที่อยู่ในแพทย์แผนไทยทั้งหมดนะครับทีมงานที่ที่กำลังจะขับเคลื่อนตอนนี้เราเราเราทำภารกิจด้านการเรียนการสอนนักศึกษาของเรากำลังรับความนิยมมากนะครับแล้วเข้ามาเรียนเยอะแล้วตอนนี้เราก็ยังจัดการรูปแบบการเรียนการสอนให้สมบูรณ์แบบนะครับแล้วก็จัดการโรงพยาบาลไปพร้อมๆกัน
ครับ ครับ
นะครับเพื่อที่จะพัฒนา ด้านการ บริการด้านสุขภาพนี้สู่ประชาคมเศรษฐกิจอาเซียนในอนาคตครับ
ครับท่านผู้ชมครับนี่คือต้นแบบของสังคมไทยที่สำคัญมากนะครับอย่างน้อยคือเรามีผู้บริหารของมหาวิทยาลัยนะครับเรามีบุคลากรที่สำคัญยิ่งที่ยืนอยู่ข้างๆผมเนี่ยแหละครับที่สามารถเป็นต้นแบบให้กับสังคมไทยอย่างแท้จริงได้ เดี๋ยวช่วงบ่ายนะครับเราจะมีกิจกรรมว่าด้วยเรื่องของการปฐมนิเทศของนักศึกษามาดูกระบวนการของคณะที่ท่านผอ.ดูแลอยู่เนี่ยนะฮะทำอย่างไรแบบไหนบ้างนะฮะนิดหนึ่งครับเผอิญผมเหลือบไปเห็นเนี่ยนะฮะสังเกตดูดีๆนะครับโรงพยาบาลแพทย์แผนไทยเนี่ยนะฮะจะมีภารกิจอยู่หลากหลายเลยตั้งแต่เรื่องอาคารผู้ป่วยนอกผู้ป่วยในตึกอาพาธสงฆ์นะครับมีพิพิธภัณฑ์ด้วยนะครับยังมีว่าในเรื่องของการแสดงสินค้าของเอ่อราชมงคลอีสานที่เกี่ยวเรื่องของแพทย์แผนไทยโดยตรงนะครับมีห้องธรรมะห้องประชุมนะครับเอ่อแสดงเครื่องมือผสมยาสมุนไพร หนังสือก้อมนะฮะแล้วก็จะมีเรื่องของหนังสือผูกอีสานด้วยนะครับศูนย์อาหารพื้นบ้านอีสานเรือนพิธีกรรม อาคารผลิตยาและสมุนไพรโรงเก็บวัสดุ นี่คือเรียกว่าเป็นองค์ประกอบของการดำเนินการว่าเรื่องของแพทย์แผนไทยอย่างสมบูรณ์ยิ่งนะครับเอ่อท่านผู้ชมครับช่วงต่อไปเนี่ยวันนี้ทั้ง สามสี่ วันเนี่ยเราคงมีภารกิจให้กับทางมหาวิทยาลัยราชมงคลสกลนครอีสานเนี่ยนะฮะเอ่ออีกหลายวันเลยนะครับแล้วก็อยากจะสัมภาษณ์ผู้ชายที่เป็นต้นแบบคนนี้นะครับว่าท่านมีแนวคิดอย่างไรและยิ่งไปกว่านั้นเนี่ยท่านมาเป็นคณบดีที่เป็นคนที่หนุ่มมากและสำคัญยิ่งก็คือท่านเอาความรู้ประสบการณ์ต่างๆมาใช้กับสังคมทำอย่างไรเดี๋ยวสักช่วงนึงฮะเราเจอกับท่านนะครับช่วงภาคบ่ายครับ
การแพทย์แผนไทย องค์ความรู้ภูมิปัญญาท้องถิ่นด้านสุขภาพ มรดกล้ำค่าของคนไทย ที่มีการสั่งสม สืบทอด พัฒนาจากรุ่นสู่รุ่น เป็นศาสตร์ที่ได้รับการยอมรับอย่างถูกต้องตามกฎหมาย การแพทย์แผนไทยเป็นศาสตร์ที่ต้องการการพัฒนาอย่างเป็นระบบและจริงจัง แม้ว่าโรงพยาบาลแผนปัจจุบันบางแห่งมีบริการการแพทย์แผนไทยควบคู่ไปด้วย แต่องค์ความรู้ด้านการแพทย์แผนไทยถูกนำมาใช้เพียงเล็กน้อยเท่านั้น การจัดตั้งโรงพยาบาลการแพทย์แผนไทยที่ให้บริการด้วยศาสตร์การรักษาแบบไทยอย่างเต็มรูปแบบ จึงเป็นแนวทางการอนุรักษ์ สืบทอด และพัฒนาการแพทย์แผนไทยที่จำเป็น และสำคัญยิ่ง เพราะจะเป็นทั้งศูนย์กลางการวิจัย การให้บริการวิชาการ การฝึกอบรมทางการแพทย์แผนไทย แพทย์พื้นบ้าน ซึ่งจะช่วยสนับสนุนการเรียนการสอนการแพทย์แผนไทย รวมทั้งส่งเสริมการผลิต และใช้ยาสมุนไพรไปพร้อมกัน ธรรมนูญว่าด้วยระบบสุขภาพแห่งชาติ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง หมวด เจ็ด ข้อ หกสิบ กำหนดเป้าหมายว่า ภายในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ให้มีโรงพยาบาลการแพทย์แผนไทย เพื่อเป็นต้นแบบที่มีมาตรฐานในการบริการ การศึกษาวิจัย และการฝึกอบรมบุคลากร อย่างน้อยภาคละหนึ่งแห่ง ซึ่งสอดคล้องกับมติของคณะอนุกรรมการพัฒนาระบบ และรูปแบบการแพทย์แผนไทยต้นแบบ เป้าหมายตามธรรมนูญนี้กำลังถูกผลักดันให้เป็นจริง ในภาคตะวันออกเฉียงเหนือเป็นแห่งแรก เมื่อชาวจังหวัดสกลนคร ประกาศตั้งโรงพยาบาลการแพทย์แผนไทยต้นแบบ แห่งแรกของประเทศ ในการแถลงข่าว ปักหมุดโรงพยาบาลแพทย์แผนไทยแห่งแรกของประเทศ ตามธรรมนูญสุขภาพ พลิกกับระบบสุขภาพเพื่อคนไทย เมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ มีนาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม เหตุที่เริ่มก่อตั้งที่จังหวัดสกลนคร เพราะเป็นจังหวัดที่อุดมไปด้วยทรัพยากรธรรมชาติที่หลากหลาย มากด้วยภูมิปัญญาท้องถิ่นด้านสุขภาพ ขณะเดียวกันก็มีมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลอีสาน วิทยาเขตสกลนคร ที่เปิดการเรียนการสอนในสาขาวิชาการแพทย์แผนไทย มาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบ ให้ความสำคัญการวิจัยและการดำเนินกิจกรรมเพื่ออนุรักษ์องค์ความรู้ด้านภูมิปัญญาไทยอย่างเข้มแข็ง อีกทั้งยังมีหมอพื้นบ้าน พระสงฆ์ และเครือข่ายองค์กรพัฒนาเอกชน ที่ทำงานด้านการแพทย์แผนไทย ที่พร้อมจะผลักดันให้เกิดการพัฒนาการแพทย์แผนไทยได้อย่างยั่งยืน การจัดตั้งโรงพยาบาลการแพทย์แผนไทยต้นแบบแห่งแรกของชาวสกลนคร เป็นความงดงามของการใช้ธรรมนูญว่าด้วยระบบสุขภาพแห่งชาติ เป็นกรอบอ้างอิงให้เกิดผล รัฐหรือส่วนกลางไม่ได้มีนโยบายหรือสั่งการ เป็นความร่วมมือของสามภาคส่วน ทั้งภาควิชาการ ภาคนโยบาย และภาคสังคม ตามยุทธศาสตร์สามเหลี่ยมเขยื้อนภูเขา เป็นพลังสำคัญในการผลักดันให้เกิด แม้โรงพยาบาลการแพทย์แผนไทยสกลนครจะเป็นโรงพยาบาลการแพทย์แผนไทยที่เป็นเอกเทศแต่ก็ไม่ได้โดดเดี่ยวหากมีคนไข้จำเป็นต้องรักษาด้วยการแพทย์สมัยใหม่อย่างเร่งด่วนโรงพยาบาลในพื้นที่ใกล้เคียงก็พร้อมจะประสานความร่วมมือให้เกิดระบบส่งต่อผู้ป่วยเช่นโรงพยาบาลพังโคนและโรงพยาบาลวาริชภูมิ และในวันที่ ยี่สิบเจ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม ได้มีพิธีวางศิลาฤกษ์โรงพยาบาลการแพทย์แผนไทยต้นแบบแห่งแรกของประเทศที่อำเภอพังโคนจังหวัดสกลนคร ในเขตพื้นที่กว่า ยี่สิบห้า ไร่ของมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลอีสานโดยได้รับเมตตาจากหลวงปู่แฟบสุภัทโทเจ้าอาวาสวัดป่าดงหวายอำเภอบ้านม่วงจังหวัดสกลนครบริจาคงบประมาณเบื้องต้น ยี่สิบสาม ล้านบาทเพื่อใช้ในการก่อสร้างอาคารผู้ป่วยนอกอาคารผู้ป่วยในและอาคารเภสัชกรรมไทยก่อน และในวันนั้นนางพันศิริกุลนาสิริรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงสาธารณสุขให้เกียรติเป็นประธานในพิธีและทุกภาคส่วนได้ร่วมกันถวายผ้าป่าสมทบทุนสร้างโรงพยาบาลเพิ่มเติมอีกกว่าหนึ่งล้านบาท โรงพยาบาลแพทย์แผนไทยเอกเทศแห่งแรกที่จังหวัดสกลนครนี้นับเป็นความสำเร็จแรกตามเป้าหมายโรงพยาบาลแพทย์แผนไทยต้นแบบภาคละหนึ่งแห่งที่เริ่มต้นด้วยภาคตะวันออกเฉียงเหนือนับเป็นการประกาศศักดิ์ศรีของการแพทย์แผนไทยที่ถูกละเลยและทอดทิ้งมาเป็นเวลานาน และจะเป็นจุดเปลี่ยนที่สำคัญยิ่งของระบบบริการสุขภาพของประเทศไทยอีกครั้ง